สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะห้องสมุดการรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์น้องพลล่านะคะ มาแนะนำในเรื่องการส่งเสริมการอ่านนะคะ ในวันนี้มีการรับสมัครสมาชิก ทุกท่านที่มาณวันนี้ก็คือทางห้องสมุดการรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์มาร่วมส่งเสริมการรักการอ่านในโครงการที่ทุกท่านเข้ามาร่วมนะคะ วันนี้มาทำอะไรบ้างคะ
ทำไม้กวาดค่ะ
ทำไม้กวาดนะคะ จะมี ดอกหญ้านี้ใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวจะมีวิทยากรเข้ามาสอนนะคะ สอนแล้วก็แนะนำวิธีการทำส่วนน้องพลล่าเองมาในนามของห้องสมุดการรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อจะได้ส่งเสริมการรักการอ่านนะคะ รับสมัครสมาชิก อย่างไรแล้วเดี๋ยวจะสักครู่จะมีเอกสารที่จะให้ทุกท่านได้กรอกข้อมูลนะคะ เพื่อสมัครสมาชิกเป็นสมาชิกของห้องสมุด แล้วก็จะมีการมอบหนังสือให้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุดการรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ